เป็น
หอยข่าว่า
เออ
สะพานโพนย่างเป็นสะพานห้วยข้าว่า
วันนี้เป็นการ มาดู รถแม็คโครนะครับ ที่อยู่บนโป๊ะนะครับมาเอาพืชผักออกนะครับ
บ่ปากของงูเด้อนั่น
สะพาน สะพานที่
บ่นั่นมันมันอยู่ในหันนั่นเขาเห็นแล้วเต้นนุ่งนึงหัน ป้าแท้ล่ะ
ข้ามระหว่างบ้านสร้างบากกับบ้านโพนยางนะครับ วันนี้มีแม็คโครสี่ตัวนะครับ นี่ตัวแรกนะครับ นี่ตัวที่สอง
มันหาโต้บ่นั่นสิลงมา
โน่นตัวนู้นอยู่ไกลๆนะครับ ไกลมากตัวนั้น นี่ตัวที่สามนะครับกับตัวที่สี่สี่ตัวนะครับ นี่กำลัง ดูแม็คโครตัวนี้นะครับกำลังอยู่บนโป๊ะนะครับกำลังเคลื่อนมา โอ้เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับนี่
บ่นี่นะมองมองมันเคยเลิก
นะครับ ลำห้วยลึกมากนะครับนี่ตอนนี้นะครับ โอ้มันเคลื่อนที่อย่างนี้เองนะครับโอ้ดู ติดอะไรไม่มานะ โอ้โหนะครับ เคลื่อนที่อย่างนี้เองนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แม็คโครลอยน้ำ โป๊ะนี่ก็เปรียบเสมือนแพนะครับเปรียบเสมือนเรือนะครับแพที่มันไม่จม ดูนะครับดูโอ้โหนะครับ
โอ้รถไอ้ไถ สร้างภูเขาพวกพวก
ก็ เป็นลำห้วยที่
มาหน่อย
ผมเกิดมาก็เห็นเลยนะครับตรงนี้ครับเป็นลำห้วย
จอดรถแม่
ฝั่งเอาผักมาขึ้นฝั่งไว้นะครับหญ้าพวกผักพวกหญ้าที่ทำให้น้ำไม่ไหลนะครับ นี่เป็นสะพานนะครับสะพานมีผู้คนมาดูเลย ฝั่งโน้นก็จะเป็นหญ้าเหมือนกันนะฝั่งโน้นก็ต้องเอาออกเหมือนกันนะครับฝั่งโน้นนะครับ ยังไปไม่ถึงนะครับ
แต่ว่า หัวต้นเนี่ย
สี่ตัวเลยนะครับ เวลามันเจาะมันเจาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มออกไปก่อนนะครับ โอ้โหครับหาดูได้ยากมากนะครับ นี่ มีงูเยอะมากเลยนะครับแต่มัน มองไม่เห็นนะครับ อยู่บนโป๊ะนะครับตอนนี้ไม่จมเลย เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะห้วยลำห้วยตรงนี้เป็นห้วยที่เก่าแก่มากนะครับ แต่ก่อนนี้เป็นน้ำอย่างเดียวนะไม่มีไม่มีจอกแงไม่มีผักแบบนี้นะครับ เป็นโชคดีของชาววังหินนะที่ได้ มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับให้ให้เราให้พวกเราได้ดูนะ โป๊ะจากกรมชลประทาน วันนี้มีสี่ตัวนะ ตรงนู้นสองตัวนะครับ
เอาลักกิน เออปล่อยมันยังดังยังดัง
ตอนนี้ก็เป็นลำห้วยที่เขาต้องเอา ท่อออกนะครับหนึ่งประมาณ ยาวไปจนถึงโรงเรียนนครศรีลำดวนนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสะพาน ระหว่างบนยางกับ บ้านสร้างบาก มีผู้คนมาดูเต็มเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับไกลๆสองตัวนะครับ ขึ้นโป๊ะแล้วก็เอา ผักพืชผักหญ้าพวกอะไรที่มันน้ำทำให้น้ำไม่ไหลออกนะ ดูใกล้ๆนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลำห้วยเก่านะครับที่ สมัยแต่ก่อนนี่มี ไม่มีผักแบบนี้นะครับไม่มีหญ้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะลึกมาก ลึกมาก โอ้มันดีดตัวเองไป ดัน ดันกองหญ้าที่มัน กวาดไว้ตอนแรกนะ ดีดตัวเองดันดันผืนหญ้าที่ที่กวาดไปเป็น เป็นกองเป็นกองแล้วก็จะ ตักออกให้ คันอีกคันหนึ่งนะครับไป เอาไปขึ้นตรงฝั่งนะครับ วันนี้มีสี่ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็น ตัวที่ เหมือนบิ๊กฟุตอยู่ โคกนะครับตัวนั้น คอย ปั้นคันเหมือนคันอะไรสักอย่าง กันอะไรสักอย่างนะครับ แต่ตัวที่มีโบ๊ะอยู่จะมีอยู่สี่ตัวนะครับเอ้ยมีอยู่สามตัวนะครับ มีโป๊ะใส่โป๊ะนะครับอันนี้กำลังดันคันนี้กำลังดันไอ้นั่นไป น้ำลึกมากนะนี่ สังเกตจาก คอแม็คโครนะครับ ถ้าเอาผักเอาอะไรออกหมดนี้ก็จะเป็น ลำห้วยที่ เต็มไปด้วย ปลานะครับแต่ก่อนนี่มีคนใส่มองมีคนใส่อะไรเต็มไปหมดนะครับ นี่นะครับคันนี้น่าดูมากนะครับกำลังดัน ตัวที่เอา ตัวที่เจาะเจาะเป็นผืนแล้วก็ดันไปให้เพื่อน อีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านนู้นนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องชาวตำบลพนยางตำบล ดวนใหญ่ตำบล วังหินมาดูด้วยนะครับนี่ รถเต็มสะพานเลยนะครับ เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ ครับวันนี้ต้อง ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe นะครับ เปิดให้ลูกหลานได้ดูนะครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ